ก็ขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันครับว่าวันนี้ ก็ เป็นการชี้แจงเรื่องการเข้าร่วมโครงการ30 บาทรักษาทุกที่เฟส 4นะครับก็คือจริงๆมันเปิดมาหลายเฟสแล้วนี่ก็เป็นเฟสที่ 4 แล้วแล้วก็ เราทดลองผิดทดลองถูกมาก่อนนะฮะตอนนี้จนเข้าที่เข้าทางเต็มที่แล้วก็เปิดทั่วประเทศพร้อมกันเลยครั้งนี้นะครับก็ต้องขอเรียนสวัสดีทันตแพทย์ทุกท่านที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ก็ต้องเรียนตามตรงว่าขอบพระคุณอย่างยิ่งที่พวกท่านเสียสละ มาช่วยเหลือโครงการนี้นะครับเพราะว่าโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีแล้วก็สนับสนุนให้ประชาชนได้มีโอกาสเข้าถึง การบริการทางทันตกรรมมากขึ้นเพราะว่าภาครัฐทำไม่ไหวทำไม่ทันครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นแนวคิดของสปสช.ที่ทำโครงการขึ้นมานะฮะเพื่อที่จะเอาเงินตรงนี้มาให้ภาคเอกชนช่วยภาครัฐทำให้ประชาชนได้เข้าถึงการบริการทางทันตกรรมเพิ่มขึ้นนะครับครับก็อยากจะเริ่ม ว่าในฐานะองค์กรวิชาชีพทันตกรรมนะครับทางสภาทางทันตแพทยสภาเนี่ยก็เข้าร่วมสนับสนุนกับสปสช.สปสช.ผันเงินมาให้ ทาง ทำยังไงก็ได้ให้ประชาชนเข้าถึงการทำงานทางการรักษาทางทันตกรรมมากขึ้น ทางทันตแพทยสภาก็มาช่วยกำหนดมาตรฐานในการทำฟันโดยกำหนดมาตรฐานให้ภาคเอกชนจะช่วยภาครัฐ ในลักษณะอย่างใดที่ได้ประโยชน์สูงสุด ทั้งในเรื่องของการเก็บข้อมูลด้วยและการส่งเสริมป้องกันเป็นในตัวเดียวกันนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็จะเรียนว่าที่ผ่านมา1 ปีเนี่ยนะฮะที่ทดลองผิดทดลองถูกมาแล้วเนี่ยก็เข้าที่เข้าทางพอควรแล้ว เชื่อไหมว่ามีคลินิกเข้าร่วม พันแห่งแล้วนะครับแล้วก็ได้ทำผู้ป่วยไปประมาณ เกิน 500,000 คนแล้วเดี๋ยวเข้าใจว่าท่านรองเลขาจะเล่าให้ฟังดีว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงจะต้องปรับปรุงแก้ไขหรือทำยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นเรียนว่าโครงการประสบความสำเร็จเท่าที่ควรแล้วก็มีการจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยเป็นร้อยล้านเพราะฉะนั้นเรียนว่า มีเงินจริงครับ ถ้าท่านมาช่วยกันนะครับแล้วก็ทำตามมาตรฐานที่เราวางไว้เนี่ยได้เงินแน่นอนครับเริ่มแรกก็ ขอความเข้าใจตกลงกันว่า งานนี้ภาคเอกชนมาช่วยภาครัฐ ทำฟันให้ประชาชนนะครับโดย ใช้เงินจากสปสช.และทันตแพทยสภากำหนดมาตรฐานให้ถ้าทำตามมาตรฐานที่กำหนดปั๊บนะครับสปสช.จ่ายเงินตามนั้นเป๊ะเลยนะครับคราวนี้ ต้องเข้าใจตรงกันว่า เราเป็นปฐมภูมิครับเราทำงานปฐมภูมิในคลินิกเอกชนนะเพราะ การรักษาอย่าง ที่ต้องการผู้เชี่ยวชาญขอให้ส่งเราทำแต่เฉพาะงานปฐมภูมินะครับเราไม่เน้นการรักษาเป็นซี่ๆจนจบนะครับแต่ว่าเราเน้นการรักษาอย่างต่อเนื่อง3ครั้งนะครับ3ครั้งให้แค่นั้นนะครับถ้าเกินนั้นก็ต้องไปคุยกันต้องจ่ายเงินแล้วนะครับเพราะว่าสปสช.ขอ3ครั้งก่อนเอาเรื่องที่เร่งด่วนเดือดร้อนและเรื่องส่งเสริมป้องกันช่วยนะครับประเด็นที่สำคัญที่จะต้องตกลงกันให้เข้าใจชัดเจนว่าการรักษาแบบนี้เป็นการรักษาแบบเหมาจ่ายรายครั้งนะครับก็คือว่า ทำ1ครั้งสปสช.ก็จะจ่าย1ครั้งนะจะทำกี่อย่างก็แล้วแต่จะทำ1อย่างหรือกี่อย่างก็แล้วแต่จะจ่าย1ครั้งแล้วต้องรอนะครับไม่ใช่ในครั้งเดียวทำหลายๆอย่างแล้วไปเก็บอีก3ครั้งนี้ไม่ได้นะครับไปเบิกเงิน3ครั้งไม่ได้ต้องเหมาจ่ายรายครั้งเท่านั้นนะครับและที่สำคัญที่สุดที่เกิดปัญหาเยอะที่สุดก็คือว่า มีการเก็บส่วนต่างไม่ได้นะครับห้ามเก็บส่วนต่างนะครับ ประชาชนเข้ามาทำในคลินิกภาคเอกชนจะต้องไม่มีการจ่ายเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมเข้าใจทันตแพทย์ครับปัญหาคือว่าประชาชนจะมาขอร้องว่าช่วยหน่อยได้ไหมอย่างงี้ช่วยไม่ทำตามกฎที่เราวางไว้หน่อยได้ไหมเพื่อประโยชน์สูงเกินกว่าที่เรากำหนดไว้ของประชาชนอันนี้ไม่ได้นะครับต้องขอความร่วมมือนิดหนึ่งว่ากรุณาอย่าเก็บส่วนต่างครับประชาชนเข้ามาทำในโครงการนี้จะต้องไม่จ่ายเงินแม้แต่บาทเดียวนะฮะแต่เมื่อทำเสร็จครบ3ครั้งแล้วเนี่ย จะไปคุยกันต่างหากว่าจะทำเพิ่มทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนว่า ต้องขอบคุณ ที่ผ่านมาใน1ปีเนี่ยทางภาคเอกชนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างยิ่งพยายามเป็นอย่างยิ่งที่จะไม่เกิดการไปยอมความให้กับประชาชนซึ่งอยากจะได้ทำเยอะๆช่วยทำเพิ่มหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้อาจจะยินดีจ่ายตังอะไรเงี้ยไม่ได้เลยนะครับอันนี้ต้องขอช่วยกันแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยท่านสามารถเข้าไปฟังการอบรมได้ว่า กระบวนการจะเริ่มต้นยังไงท่านจะต้องมีแพลตฟอร์มอะไรมีแอปพลิเคชันอะไรที่จะต้องกรอกอะไรยังไงก็อันนี้ก็ต้องยอมรับนิดนึงว่า มันอาจจะยุ่งยากนิดในสำหรับท่านใหม่ๆที่ได้เริ่มเข้ามา ร่วมโครงการในครั้งนี้เพราะว่า มันเหมือนเราเปลี่ยนโทรศัพท์ครับ ที่ร้านคลินิกของท่านท่านจะอาจมีแอปพลิเคชันอะไรของท่านที่ทำอยู่ประจำแล้วก็ท่านต้องมาใช้อันใหม่เนี่ย มันก็ต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนิดนึงก็ต้องขอขอบคุณที่ท่านมาช่วยสนับสนุนโครงการแต่ว่าเมื่อท่านทำไปสักพักท่านจะเริ่มเกิดความคล่องตัวและชินและสามารถทำให้โครงการดำเนินไปได้อย่างดีนะครับและยืนยันว่า เบิกเงินได้แน่นอนนะครับถ้าทำตามเกณฑ์มาตรฐานที่เราวางไว้ซึ่งอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ย ได้มีการจ่ายเงินไปเกิน100 ล้านแล้วครับผมไม่ทราบว่ากี่ร้อยล้านก็แล้วแต่นะครับ โอเคครับนั้นท้ายที่สุดเนี่ยก็จะเรียนย้ำอีกหนึ่งครั้งว่างานนี้นะครับ ภาคเอกชนช่วยภาครัฐนะครับใช้เงินสปสช.แล้วสภาวาง มาตรฐานในการทำงานว่าจะต้องเก็บข้อมูลยังไงรักษายังไงให้นะครับแล้วก็ เน้นย้ำอีกครั้งว่าเป็นการเหมาจ่ายรายครั้งนะครับเหมาจ่ายรายครั้งและให้3ครั้งเท่านั้นนะครับแล้วก็ ไม่มีการเก็บส่วนต่างไม่มีการเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับระหว่างวิสิตที่มาทำใน3ครั้งนั้นนะครับแล้วก็ ยืนยันว่าทำตามที่ตกลงกันไว้ได้เงินแน่นอนเพราะว่ามี evidence ว่าจ่ายไปแล้วเกิน100 ล้านครับแล้วก็ขอขอบคุณ ทันตแพทย์ทุกท่านที่เสียสละเวลานะครับแทนที่จะไปทำ คลินิกนะฮะใช้คนไข้ท่านก็ยุ่งอยู่แล้วท่านมาช่วยรัฐบาลช่วยใช้เงินสปสช.สำหรับประชาชนบัตรทองนี่ก็ถือเป็นอานิสงส์เป็นบุญอย่างยิ่งนะครับที่ว่าเราจะทำให้โอกาสของคนบัตรทองเนี่ย รอคิวถึงภาครัฐไม่ไหวนะฮะก็ภาคเอกชนก็มาช่วยนะครับแล้วก็ได้รับการตอบแทนซึ่งเรียนตามตรงว่าอาจจะไม่เยอะมากก็ต้องเข้าใจว่า เม็ดเงินมันมีไม่เยอะก็ต้องแบ่งๆกันนะครับก็สปสช.ก็ปันมาให้ประมาณนี้ ก็ไม่ได้น้อยเกินไปแล้วก็ไม่ได้มากนักเท่าไหร่ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมโครงการนะครับและท้ายที่สุดเนี่ย ผมเชื่อว่า อานิสงส์ทั้งหมดประโยชน์ทั้งหมดเนี่ยมันไปลงที่ประชาชนครับว่าในอดีตเนี่ยอาจจะเข้าไม่ถึงจริงๆฮะไม่ถึงคิวสักทีแต่ในปัจจุบันเนี่ย ได้ท่านทางภาคเอกชนมาช่วยเนี่ยก็จะทำให้บางคนเนี่ยได้มีโอกาสสัมผัสว่าหมอฟันหน้าตาเป็นยังไงการรักษาเป็นยังไงแล้วก็ทำให้สุขภาพจากที่มี emergency ได้ดีขึ้นนะครับหายปวด <coughs> หายเสียวฟันอะไรประมาณนี้แล้วก็ในบางคนที่ สุขภาพฟันเริ่มดีขึ้นแล้วเราก็สามารถทำส่งเสริมป้องกันให้เขาสามารถดูแลรักษาฟันของเขาได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับครับก็ขอบคุณมากครับ ก็เข้าใจว่าในวันนี้เดี๋ยวก็จะเป็นท่านรองเลขาสปสช.นะครับท่านอรรถพรลิ้มปัญญาฤกษ์ คงจะมาเล่าคงภาพรวมของโครงการนะครับและที่เหลือก็จะเป็นเรื่องการว่าทำอย่างไรให้บริการทันตกรรมที่มีคุณภาพมาตรฐานตรงตามแนวที่ถูกกำหนดไว้โดยทันตแพทยสภานะครับแล้วก็อย่างเดิมก็คือใช้เงินของสปสช.นะครับแล้วก็ ทำอย่างไรจะบันทึก การรักษาให้ถูกต้องแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดคือว่า มันจะ win-win นะครับถ้าเรารักษาให้ ลงบันทึกให้ถูกต้องแล้วเขาจ่ายเงินมามันก็ได้จบครับถ้าเกิดมันทำอะไรผิดพลาดไปตรงนี้แล้วเกิดเงินมันไม่ไหลมาบางทีแบบว่ามันใช้ AI ใช้ แพลตฟอร์มเรื่องการจ่ายเงินช่วยเนี่ยบางทีมันไม่ได้คุยกับคนนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องมันดูว่าตรงเป้งเป้งเป้ง1 2 3 4ก็จ่ายแต่บางครั้งนี่เราอาจจะพลาดไปโดยที่ไม่เข้าใจเลยบางประเด็นเงี้ยเราไม่ลง1 2เราไม่ลงเราลง1 2แล้วเราลืมลง3ไม่ลง4เลยเงี้ยเครื่องมันก็ไม่รับก็เกิดไม่เกิดการจ่ายเงินก็ยุ่งก็จะยุ่งหน่อยนะครับก็แต่เรียนว่าที่ผ่านมาเนี่ย เกิดเหตุขัดข้องอะไรเนี่ย ทางทันตแพทย์เนี่ยผู้ให้การรักษาตามจริงเนี่ยสามารถอุทธรณ์นะครับอุทธรณ์ได้แล้วก็ทางสปสช.ก็จะมาพิจารณาแล้วก็จ่ายเงินถ้าทำถูกต้องตามมาตรฐานจริงนะครับอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือเรื่องของ การเบิกจ่ายนะครับซึ่ง มักจะเป็นประเด็นปัญหาที่ผ่านมาทุกครั้งว่าทุกคนก็ตั้งใจทำงานแต่ทำไมเบิกเงินไม่ได้นะครับก็อาจจะมีความไม่เข้าใจบางประการซึ่งถ้าเราอ่านและให้ละเอียดและฟังการอบรมให้ดีนะเราลงให้ถูกก็เงินมาแน่นอนนะครับแล้วก็ วิธีการสมัครเข้าร่วมโครงการการส่งเบิกการตรวจสอบการเบิกจ่ายและการอุทธรณ์นะฮะอันนี้ก็ เราต้องฟังไว้ว่า อยากจะสมัครเข้าร่วมโครงการตอนนี้ก็เรียนว่า เกินพันคลินิกแล้วนะครับก็ จากหลายพันจะเข้าใจว่ามี 6-7 พันคลินิกทั่วประเทศนี่ก็เข้าร่วมพันคลินิกนี่ถือว่าเกินความคาดหมายพอควรนะครับก็เชิญชวนพวกเรามาร่วมกันเยอะๆเพราะว่าการที่มีคนมาร่วมเยอะเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือว่า เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงเป็นจริงและเบิกเงินได้จริงนะฮะทำประโยชน์ได้จริงเพราะนั้นก็เชิญชวนพวกเรา เพิ่มนะฮะหมายว่าพวกเราเนี่ยที่อยู่ในวันนี้สามารถไปเชิญชวนเพื่อนๆมาช่วยกันทำงานเพิ่มได้อีกเพราะว่าสปสช.ก็ยังมีเม็ดเงินที่จะช่วยเหลือประชาชนอยู่นะครับซึ่งอันนี้ก็อย่างที่บอกว่าจะสมัครเข้าร่วมโครงการทำอย่างไร การส่งเบิกการตรวจสอบการเบิกจ่ายและการอุทธรณ์โดยซิมสปสช.เขาจะมาอธิบายให้ฟังนะครับแล้วก็อีกอันก็เรื่องการเชื่อมต่อข้อมูลสุขภาพ หน่วยนวัตกรรมภายใต้สปสช.พวก Health Link ต่างๆเนี่ยว่าเราจะเชื่อมต่อข้อมูลกันอย่างไรในอนาคตอีกหน่อยเนี่ยเราจะมีฐานข้อมูลนะฮะจากพวกท่านนี่แหละที่ได้เข้ามาร่วมโครงการเพราะพวกท่านจะต้องช่วยพวก ช่วยตรวจนะฮะแล้วลง record กายภาพของคนไข้แต่ละคนนะฮะขึ้นคลาวไปเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยเราจะรู้หมดว่าคนไข้คนไหนนี่มีฟันอะไรเป็นยังไงนะครับเพื่อประโยชน์ในการเก็บข้อมูลนะฮะพวกนี้ก็มีความสำคัญนะครับแล้วก็ ท้ายที่สุดจะเป็นเรื่องระบบการตรวจสอบทันตแพทย์ การอบรมทันตแพทยสภาและการบริหารจัดการคลินิกอันนี้ว่าจะทำกันอย่างไรให้พวกท่านเข้าใจและสามารถทำได้อย่าง smooth ที่สุดนะฮะแล้วก็ลงแอปพลิเคชันได้ครบเมื่อครบตามที่ข้อตกลงปั๊บเงินมันก็จะมาทันที เท่าที่ทราบเนี่ยมันก็คือภายใน3วันทำการนะครับถ้าทุกอย่างเป๊ะ1 2 3 4ปั๊บเงินก็จะมาภายใน3วันทำการซึ่งถือว่าเร็วมากนะส่วนตัวคิดว่าเร็วเกินไปหน่อยแต่ว่าก็ในเมื่อสปสช.จัดให้3วันทำการ ก็ดีใจครับนะฮะก็คิดว่า ใช้เวลาไปพอสมควรแล้วเดี๋ยวให้ท่านอื่นเริ่มเดี๋ยวจะให้ ถัดไปจะเป็นท่านรองเลขาธิการใช่ไหมฮะของสปสช.เรื่องของว่าภาพรวมของการตอนนี้เป็นยังไงผมแอบเล่าไปนิดๆหน่อยๆแล้วนะครับแต่เดี๋ยวรอฟังของจริงแล้วกันอีกทีนะครับโอเค ขอบคุณมากครับ